ในที่สุดเราก็มาถึงศูนย์วิปัสสนาธรรมกมลา ของโกเอนก้านะคะ ที่ปราจีนบุรี มาถึงแล้วก็ลงรถ เอากระเป๋านะคะ เข้าไปที่อาคารอเนกประสงค์ ก็ค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายในช่วงนี้นะคะ เอ่อ เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเล็กน้อย
จะเข้าไปลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวก็จะเก็บมือถือแล้วนะ
ก็เข้าไปเพื่อที่จะลงทะเบียน แล้วก็เดี๋ยว
ก็ไว้วัน
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ
สุดท้ายก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอห้องพักให้ดูแล้ว ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สิบสองวัน บ๊ายบาย วันอาทิตย์ที่เก้าเจอกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องพักนะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวค่อนข้างสบายเลย อันนี้เป็นบรรยากาศของวันสุดท้ายที่เรารับโทรศัพท์มาแล้วก็เอามาถ่ายภาพบรรยากาศให้ชม รอบด้านก็จะเป็น คูที่ปลูกบัวไว้ตามชื่อธรรมกมลาเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเรือนเรือนพักด้านข้างๆเจดีย์นะคะ เรือนพักของผู้หญิงทั้งหมดจะมีหก หลัง อันนี้ด้านอาคารที่เป็นที่ภาวนารวม ตรงนี้เป็น ลานสำหรับเดินออกกำลังกายนะคะ แต่ว่ากุ้งก็ใช้ประโยชน์ในการเดินจงกรมทุกเช้ากับกลางวัน เป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะยาวนิดนึง แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ก็ใช้ เอ่อ มันเป็นทางวันเวย์ แล้วก็สามารถที่จะเดินได้หลายรอบ กุ้งจะใช้ ที่นี่เป็นการเดินจงกรม วันละประมาณครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้เดินพิจารณาเดิน อ่า มีสติสัมปชัญญะดู กายคตาสติไปนะคะ พามาดูบรรยากาศด้านหน้าเป็นพระธาตุนะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ อ่า พระพุทธรูป ปางลีลา บรรยากาศที่นี่ดีนะคะ สงบแล้วก็อากาศดี เพราะเหมือนกับอยู่ในป่าเลย เพราะว่าต้นไม้เยอะมากเลย มีเสียงนกร้อง เราก็เลยไม่ได้ตัดเสียงนะคะ นี่ให้ชม แล้วก็ได้ฟังเสียง ของแท้ไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆด้านอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งที่ผู้ชายจะอยู่ก็จะมี ด้านของโรงครัว โรงครัวที่มีแม่ครัวทำอาหารให้เราทานทุกวันนะคะ จะมีแม่ครัวประจำ อ่า แม่ครัวสองคนลูกมืออีกหกคน ประจำอยู่หก ก็คือเป็นแปด แปดคนต่อคอร์สนะคะ ก็จะ มาทำกับข้าวให้โดยที่มีอาจารย์ ประจำคอร์สเนี่ย คิดเมนูให้เรา กุ้งไปคุยกับแม่ครัวมาสนุกเชียว เดี๋ยวจะคุยอีกเทปหนึ่งละกัน นะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศเขาจะปลูกบัวไว้เยอะมากเลย ตรงนี้เป็นทางเดิน ที่ไป อ่า ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีกด้านฝั่งหนึ่งที่จะไปที่จอดรถนะคะ ใครเอารถมาก็มาจอดฝั่งนี้ แล้วก็มีอาคารที่เขาจำหน่าย อ่า พวกหนังสือ พวกซีดีธรรมะของ อ่า ท่านผู้ที่ ทำแนวการปฏิบัติธรรมแบบนี้นะคะ ท่านโกเอนก้านะ แล้วก็มี อ่า จำหน่ายเบาะรองนั่ง ถ้าใครชอบนะคะ นี่มองไปจากฝั่งดอกบัว นะก็จะเห็นเจดีย์นะคะ ก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งกุ้งจะทำสรุป เรื่องความสำคัญของการปฏิบัติแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ก็ต้องใช้วิจารณญาณเอานะคะ